สวัสดีครับคุณผู้ชม กับข่าวดีวันนี้สำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามข่าวคราวล่าสุดของน้องกีต้าร์เพราะวันนี้มีข่าวดีมาบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ คุณผู้ชมเข้าไปฟังกันหรือยังกับซิงเกิลเพลงใหม่ของคุณเวียงนฤมลใน Music Story ที่มาในบทเพลงขอให้ฟ้าสุขใสที่น้องกีต้าร์เป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม และถ้าหากคุณผู้ชมได้เข้าไปฟังเพลงนี้ ช่วงหนึ่งของเพลงที่น้องกีต้าร์ได้ร้องเพลงอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ และจะเป็นเพลงขอยืนเคียงข้าง เพลงที่เพราะมากเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเพลงที่เซอร์ไพรส์ FC เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามน้องกีต้าร์อยู่ตอนนี้ ก็จะเป็นช่วงที่พระเอก MV กำลังดีดพิณอยู่กลางตลาดนะครับ และพอดีนางเอกใน MV ได้ยินเสียงพิณจากพระเอกใน MV ที่กำลังดีดอยู่ตอนนั้นนะครับทำให้นางเอกได้เดินตามหาที่มาของเสียง และได้ไปเจอกับพระเอก พอดีนะครับ พร้อมกับได้ร้องเพลงคู่กับเสียงพิณที่พระเอกได้ดีดอยู่ตอนนั้นนะครับ ที่มาในบทเพลงขอยืนเคียงข้าง และเป็นท่อนที่เซอร์ไพรส์ FC แฟนคลับเลยก็ว่าได้นะครับ และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมได้แล้วนะครับ ในขอให้ฟ้าสุขใส ในซิงเกิลเพลงใหม่ของคุณเวียงนฤมลใน Music Story ทางช่อง YouTube ของแกรมมี่โกลด์นะครับ และเพลงนี้เพราะมากเลยทีเดียว เข้าไปให้กำลังใจทั้งน้องกีต้าร์และคุณเวียงนฤมลด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นได้ว่าน้องกีต้าร์อาจจะได้ร้องเพลงนี้ขอยืนเคียงข้างนะครับ ของคุณดอกอ้อทุ่งทองอีกเพลงหรือไม่นะครับ เพราะเพลงนี้เคยใช้แข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนอีกด้วยนะครับ ในแชมป์สมัยที่ 55 ใน EP ที่ 1270 หรือคุณผู้ชมจะเข้าไปชมย้อนหลังได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน 31 ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ